หลังจาก ที่ลุ้นมาตั้งนานครับมาดูกัน เดี๋ยวต่อไปเราจะไปแต่งตรงไหนออก ก็มีลุ้นอยู่ครับ ว่าจะแต่งตรงไหนออก นี่ก็ยังไม่แน่นอนครับขณะนี้ กำลังไล่แกะกระดุม กระดุมอย่างนี้เดี๋ยวไล่แกะออก ก็ยังมี นี่ ลูกที่เราต้องการมากที่สุดเลยยุคนี้ ดู นี่ทำมาทั้งปี ได้ลูกอย่างนี้นี่ ประทับใจครับทุกคน ลูกอย่างนี้นี่ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ลูกอย่างนี้นี่มาละ เนี่ย ลูกอย่างเงี้ย เพี้ยแป้งมันชอบมา แต่ลูกอย่างเงี้ยเพี้ยเพี้ยแป้งไม่มา ดู นี่อย่างนี้ที่เราต้องการนี่ ต้องมาแกะออก อย่างนี้เราไม่ต้องการ อย่างนี้เราก็ไม่ต้องการ นี่เราต้องการอย่างนี้โอ้ยอย่างนี้นี่ประทับใจเลยครับ ถ้าเจออย่างนี้ทั้งทั้งแปลงนี่ ยิ้มเลยครับ เนี่ย มาดูกัน นี่ อย่างนี้เราก็ยิ้มได้ อย่างนี้เรายิ้มได้ครับอย่างนี้ เจออย่างนี้ตลอดนี่เรายิ้มได้เลยงานนี้ นี่ อย่างนี้เรายิ้มได้อย่างนี้เรายิ้มไม่ได้ เพราะเราต้อง ปวดหัวกับมันอีกเยอะอยู่ อย่างนี้ นี่พวงนี้ดูโอ้โห พวงนี้ชอบมากเลย ร่วงละเห็นไหม แค่ต่อนี่ครับดูทุกคน ดูการให้น้ำของผม วันนี้ก็จะต้องให้เราก็จะดูดินตรงนี้ สำคัญ ดินตรงนี้ความชื้นเริ่มไม่มีละหญ้า หญ้ารอบนี้เริ่มเหี่ยว ถ้าหญ้ารอบโคนต้น เริ่มเหี่ยวเพิ่มน้ำครับ การเพิ่มน้ำจะดูพื้นที่ของผมมันหินลูกรังดินแดงดินดำไอ้ดินขาว ก็จะดู การเพิ่มน้ำของเรา จะสิบหรือยี่สิบนาทีมันก็แล้วแต่เราต้อง ดูเอาครับแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน เราดู ความเหมาะสมแล้วกัน ถ้าจิ้มไปน้ำอยู่ระดับนี้เซนหนึ่ง อ่าใช้ได้ ต้องดูด้วยว่าเซนหนึ่งจิ้มไปเนี่ย มันซุ่มมันชุ่มไปเซนหนึ่งเนี่ยเออ ใช้ได้พอ จะเอายี่สิบสามสิบก็แล้วแต่ ดูใบมันจะตั้งมันจะเหี่ยวไวไหม ช่วงนี้ก็ ป้องกันครับ ช่วงนี้ไม่มีอะไรมากมาย ถ้าติดลูกขนาดนี้ก็จะเป็น ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าเพี้ยแป้ง ถ้าใครมีนะ อย่างนี้ผมมี ผมก็จะยาฆ่าเพี้ยแป้ง แล้วก็เน้นเชื้อรา ผมจะใช้แค่นี้ รอบหลังค่อยเป็นพวกบำรุงต้น บำรุงใบแล้วกัน ดูแต่ใบมัน ใบมันไม่สวยแล้วก็บำรุงใบมัน แต่ปุ๋ยทั้งโคนเนี่ย ตอนนี้อย่าเพิ่งใส่ ตอนนี้ผมใส่ช่วงแรกผมจะใส่ขี้ไก่เก็บละ นอกทรงพุ่ม ใส่ปุ๋ยคอก ผมก็จะไม่ไม่ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีอีก ก็มีแต่พวก แคลเซียมโบรอนเชื้อรา แต่ตอนนี้ผมจะเน้นแค่ เชื้อรา กับ ยาฆ่าเพลี้ยกับยาฆ่าแมลงแค่นั้น สามตัวนี้พอเปลืองตังค์ ถ้าใส่เยอะ ไม่ไหวครับ ค่ายาเยอะ อ่ะ เราให้ลูกมันขนาดนี้ก่อน แล้วค่อยไปเล่นปุ๋ยสูตร ผสมนิดหน่อย ปุ๋ยสูตรก็จะมีอะไร ก็จะใส่แปดยี่สี่ ขยายลูก เดี๋ยวช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ไม่ต้องไปเร่งมัน ให้น้ำ กับยาฆ่าเพลี้ยกับเชื้อราพอ เพราะเชื้อรา ถ้าเชื้อรามันลงโค ลงตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ ศึกษามาหลายๆผู้ท่านที่เขารู้มา ก็จะเน้นแค่นี้ไม่งั้นเปลืองตังค์ ไอ้ดอกรุ่นนี้เราก็รักษาไว้ เผื่อมัน ติดรุ่นหลังให้ ก็ไม่ใช่ว่าจะติดทุกต้นนะครับ ก็จะมี บางต้นก็ไม่ติด บางต้นก็ ยังจะเป็นดอกใหม่อยู่อีกนี่ ชุดนี้ได้ลุ้นหลายรอบครับ ชุดนี้ ลุ้นหลายรอบจริงๆ อันนี้ก็ต้องมาแกะ ต้องอะไรแกะกระดุมอีก ไม่ได้แกะตั้งแต่แรก เผื่อมันจะติดให้มั่ง นี่รุ่นรุ่นตีนหนูก็มี เราไม่ต้องกลัว มีรุ่นหลายรอบบันบ้าครับชุดนี้ ชุดนี้ทุเรียนบ้าดอก บ้าแต่ยกอ่อน แล้วก็บ้าใบร่วงด้วย นี่ นี่ก็จะมาเริ่ม เนี่ยชุดเนี่ยสำคัญ หางแย้เนี่ย ชุดนี้ผมคิดว่าผมจะไม่บ้าตามเขาละ ไม่บ้ายามั่วๆละ ผมจะเน้นแค่ ฆ่าแมลง เชื้อรา เน้นสองตัวนี้พอ ตัวอื่นจะไม่เอาละ เอาไปก็หมดเยอะ หมดเยอะแล้วมัน ไม่ได้เลยชุดที่แล้วผมมาร่วง ร่วงเต็มพื้นเลย ไม่ได้เลยในชุดนี้ ที่ไปบ้าตามเขา ฉีดนู่นฉีดนี่ฉีดนั่น โอ้ ไม่รู้นะ ผมก็เพิ่งมือใหม่ นี่ก็มาแล้วนี่ นี่เพี้ยแป้งผมก็จะต้อง เอาเพี้ยแป้งก่อน นี่เชื้อรา เชื้อราตามกิ่ง เน้นเชื้อรา จะฆ่าแมลง อ่ะพอ นี่เพี้ยแป้งมาแล้ว นี่ก็มีลุ้นอีกครับ เดี๋ยวดอกออกมาใหม่ก็ แคลเซียมโบรอนไปเรื่อย อย่าให้ขาด แคลเซียมโบรอนกับแมกนีเซียมพอ อ่าบำรุงจริงๆก็มี จะมีพวก อะมิโนมั่งอ่า อะมิโน น้ำตาลทางด่วนเราก็ยังไม่ต้องใช้ เปลือง เราเน้นแค่ฆ่าเพลี้ยเชื้อรา ก็จะ ไม่เปลืองมาก แล้วเวลามัน เกิดอากาศมันเปลี่ยนแปลงหรือยังไงมาเราก็จะได้ไม่ต้องเจ็บซ้ำ เพราะชุดที่แล้วผม ทำตามโปรแกรมเขา หลุดร่วงดอกออกมาจริงเยอะมาก แต่ร่วงหมดเลยครับ ชุดที่แล้วโดนฝน กระหน่ำไม่ไหว ชุดนี้เอาใหม่ครับผม แนวทางสำหรับ ผมนะครับ ไม่ใช่อะไร ทุเรียนมือใหม่ มือใหม่จริงๆเพิ่งติดปีแรก ก็รู้สึกว่า ได้ยิ้มอยู่ ได้ยิ้มคือได้ได้เห็นลูกก็ยังดีครับผม